สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Prakaifa Thongpim รหัสนิสิต หกสามหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ วันนี้จะมาอธิบาย หลักนิติรัฐคืออะไร และเกี่ยวข้องกับการริเริ่มราชการส่วนท้องถิ่นในรัชกาลที่ ห้า อย่างไร ค่ะ หลักนิติรัฐคือการปกครองด้วยกฎหมาย หมายความว่าการที่หน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐจะใช้อำนาจได้นั้นจะต้องมีกฎหมายบัญญัติอำนาจและจะต้องใช้อำนาจเป็นไปตามที่กฎหมายให้อำนาจไว้เท่านั้น หากใช้อำนาจไม่เป็นไปตามที่กฎหมายดังกล่าวก็จะเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งกฎหมายที่นำมาใช้นั้นจะต้องมาจากประชาชนไม่ใช่มาจากบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หลักนิติรัฐมีหลักการดังนี้ หนึ่ง รัฐและฝ่ายปกครองจะต้องใช้อำนาจที่ประชาชนหรือตัวแทนประชาชนบัญญัติเป็นหลักในการปกครอง สอง การดำเนินกิจการใดๆก็ตามของรัฐและฝ่ายปกครองจะต้องดำเนินไปตามกฎหมาย ให้อำนาจไว้ และ ต้องเป็นไปตามหลักแห่งความยุติธรรม สาม รัฐและฝ่ายปกครองจะทำการใดๆนอกเหนือจากที่กฎหมายกำหนดไว้ไม่ได้ สี่ การใช้อำนาจของฝ่ายปกครองต้องตรวจสอบและ ควบคุมได้ค่ะ หลักนิติรัฐเกี่ยวข้องกับการริเริ่ม ราชการส่วนท้องถิ่นในรัชกาลที่ ห้า อย่างไร รัชกาลที่ ห้า มีการริเริ่มจัดตั้งสุขาภิบาล สุขาภิบาลคือ การให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดการปกครองตนเองในเรื่องที่เกี่ยวกับสุขอนามัย ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจการปกครองให้ประชาชนในท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริง อันนำไปสู่การวางรากฐานการปกครองระบอบประชาธิปไตยค่ะ ได้มีการริเริ่มจัดตั้งสุขาภิบาลกรุงเทพในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ รศ. หนึ่งร้อยสิบหก ได้รับการจัดตั้งขึ้นในเขตกรุงเทพมหานคร เรียกว่าสุขาภิบาลกรุงเทพ และได้ตราพระราชกำหนดสุขาภิบาลกรุงเทพ รศ. หนึ่งร้อยสิบหก ขึ้น ให้มีเจ้าพนักงานสองคนเป็นผู้รับผิดชอบอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเสนาบดีกระทรวงนครบาล โดยหน้าที่รับผิดชอบคือ การเก็บขยะมูลฝอย สร้างส้วมควบคุมการก่อสร้างแต่ไม่สำเร็จเพราะประชาชน ขาดการมีส่วนร่วม ต่อมารัชกาลที่ ห้า มีการริเริ่มจัดตั้งสุขาภิบาลท่าฉลอม จังหวัดสมุทรสาคร เป็นสุขาภิบาลเรียกว่าสุขาภิบาลท่าฉลอม ซึ่งถือว่าเป็นสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกของไทย ซึ่งในปัจจุบันคือเทศบาลนครสมุทรสาคร และในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด รัชกาลที่ ห้า เสด็จประพาสนครขันเขื่อน อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ และในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ได้มีการประชุมเสนาบดี ทรงรับสั่งเรื่องการเสด็จประพาสนครเขื่อนขันโสโครกเหมือนกับตลาดท่าจีน และในวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เสด็จในกรมมีหนังสือถึงพระยาพิชัยสุนทร ผู้ว่าราชการเมืองสมุทรสาคร พระยาพิชัยสุนทร เรียกประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านและพ่อค้า ค่ะ ต่อมาในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด แจ้งผลการประชุมครั้งดังกล่าวไปยังเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ได้มีการสั่งให้มีการในพื้นที่บริเวณตลาดท่าจีน และในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เสด็จในกรมเดินทางไปตรวจการสร้างถนนและกราบบังคมทูลรัชกาลที่ ห้า ถึงความร่วมมือของชาวตลาดท่าจีน และในวันที่ หก มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ขอพระบรมราชานุญาตให้ตลาดท่าจีน มีอำนาจจัดเก็บภาษีโรงร้าน หนึ่ง ซ่อมแซมถนน สอง จัดให้มีแสงไฟสว่างในเวลากลางคืน สาม กำจัดขยะมูลฝอย และในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เสด็จเปิดถนนและตั้งชื่อถนนว่าถนนถวายค่ะ การจัดตั้งสุขาภิบาลท่าฉลอมจึงประสบความสำเร็จ ทำให้สมุหเทศาภิบาลที่ต่างๆ เรียกร้องให้ตราพระราชบัญญัติ จัดการสุขาภิบาลตามหัวเมือง โดยแยกเป็นสุขาภิบาลหัวเมือง และสุขาภิบาลตำบล ดังนั้นจะเห็นได้ว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้นำหลักนิติรัฐมาใช้บริหารราชการแผ่นดินส่วนท้องถิ่น โดยการกระจายอำนาจเข้าสู่การปกครองส่วนท้องถิ่น โดยการจัดตั้งสุขาภิบาลนั่นเองค่ะ